สวัสดีครับ สวัสดี Fc สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี Fc อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสวัสดี Fc ช่อง YouTube รวมไปถึงเพจ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนน้ำนะครับ มื้อนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีคิวทำการแสดงนะครับ อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ตรงข้ามเนาะ ตรงข้ามกับคูโบต้ากันทรลักษ์นะครับ <laughs> มื้อนี้นะครับสถานที่เนื่องจากว่าเมื่อวานมีฝนตกลงมานะครับ ช่วงค่ำนะครับ ปรากฏว่าเอ่อพื้นที่มันระบายน้ำบ่ทันมันก็อาจจะอ่าอาจจะยังจืดๆแหน่จักหน่อยเนาะนะครับ แต่ก็กำลังทำการแก้ไขนะครับ ผู้จัดกำลังทำการแก้ไขนะครับบ่ต้องอ่าบ่ต้องกังวลเนาะนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ นี่เพิ่นก็เริ่มขายบัตรแล้วนะครับ ส่วนด้านในนะครับก็ยังทำการตั้งเวทีนะครับ ช่วงนี้ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ยังตั้งเวทีนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็รอยืนยันเนาะเรื่องของอ่าสถานที่ที่จะตั้งนะครับ จนห้าโมงแลงจังได้ตั้งนะครับมื้อนี้นะครับพูดละเนาะนะครับทีมงานเพจเฮาบ่ต้องย้านนะครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็แล้วเบิดเนาะนะครับ ประมาณห้าโมงห้าโมงแลงจังได้ตั้งเวทีเพราะว่าด้านหน้านะครับ มันมันมีน้ำขังผู้จัดก็เลยเอาหน้าดินออกแล้วก็เอาดินทรายมาลงนะครับ เอารถเอารถแมคแมคโครนะครับ มาปรับหน้าดินนะครับ ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับบ่ต้องย้านบ่ต้องห่วงนะครับมื้อนี้ปลอดฟ้าปลอดฝนนะครับได้ทำการแสดงแน่นอนนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้นะครับได้ทำการแสดงแน่นอนนะครับ ที่สนามตรงข้ามนะครับ กับคูโบต้าอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอายะสอดแจ้งเด้อมื้อนี้พี่น้องนะครับ ช่องดีเจสาวน้ำยืนนะครับ ทั้งช่องดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนทาง YouTube แล้วก็ทางเพจมื้อนี้นะครับ นอกจากมาทำคลิปแล้วนะครับ ก็ยังมีแนวมาฝากพี่น้อง Fc นะครับ พี่น้อง Fc ที่เป็น Fc ของช่อง YouTube แล้วก็เพจของสาวน้ำยืนนะครับ ผมมีน้องพารวยมาแจกมื้อนี้เอามาห้าตัวนะครับ เดี๋ยวสิให้สาวน้ำยืนแจกนะครับ นี่คือน้องพารวยนะครับ นี่ห้าตัวนะครับ กติกาก็คือ
เอายังไงต่อไปดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงพ
ให้ใคร
รีเซนเตอร์
ฮะ
ตอนนี้เอาให้
อะไรให้เอาบอกผมอันนี้อันนี้ให้ใครอันนั้น
เอาให้ นี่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 
ให้ให้ให้แม่เขาถ่าย
นี่
เออให้ลูกให้อะไรให้อะไร
นี่คือน้องพารวยนะครับ น้องพารวย เอามีมาแจกห้าตัว
ให้ใครทีนี้ ให้ใคร
ก็เดี๋ยวก็ต้องถามว่าใครที่เป็น อ่า ใครที่ตอบคำถาม สั้นๆได้ใจความได้ใช่
เอาเลยแต่พ่อนะ
แล้วก็
ไม่เลยแต่พ่อนะแต่ว่าผมผมจะถือช่วย
ต้องเป็น ต้องเป็นผู้ติดตามเพจหรือ YouTube สาวน้ำยืนนะครับ มูลค่าประมาณ
บอยมูลค่าจะพูดให้ด้วยใจจะจบไม่ต้องพูดเรื่อง
มูลค่านี่ประมาณสี่หมื่นได้นะครับ นี่นะครับ นี่
<laughs> ถ้ามันใส่ได้ใช่ถ้ามันใช่ถ้ามันเราใส่ได้ใส่เยอะ
นี่นะครับ น้องพระแม่ <laughs> เจ้าคือหูท่านโอ้ยหมุดเบิดมุกเลยค่อยไปบ่เป็นเลย <laughs> เออ
ไม่แต่ว่า ไอ้ไอ้พ่อพ่อ พ่อฮะ
เอาถือ นี่
มูลมูลค่านะมู
มูลค่าประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่นได้เนาะ
มูลค่านะ ให้ผมพูดไหม
คันมีเงินใส่
พ่อให้ผมพูดไหม
เอา
มูลค่านะ
เออ
มูลค่านะ
เออ
เท่าไรก็ช่าง
แล้ว
มูลค่าห้าบาทสิบบาทแต่เราให้ด้วยใจก็จบใช่ไหม
เออ อันนั้นมันแมน
ใช่ไหมพ่อ อ้าวผมแม่นบอกเอาไหม
แต่ว่ามูลค่าโดยรวมอ่าสมมูลค่าเท่าใดก็อยู่ที่
ไม่ดู
เขามีเงินใส่
เอา
เจ้า
น่ะ
เจ้านี่
เห็นละ
บ่ท่าน เอาสิตามมา คนผู้ช่วยมาตามมาเออ
เจ้านะ เอาให้ผมถือไปเลยบ่ดิ
ถือมา เดี๋ยว
เอาไปถือก็ถือเอา
สีผ้าไปแจกน้องพารวยนะครับ
ไปถือก็ถือ
ผู้ใดติดตาม
เอาเอาถือ
YouTube และก็เพจช่องสาวน้ำยืน
ครับ
จะแจกผู้นั่นนะครับนี่นะครับ
ไม่ไม่
เดี๋ยว
ไม่ไม่ดีเจน้ำยืด
แม่ดีเจน้ำยืนก็ได้นี่หวัสดีครับลูก อยู่ปอไหนแล้วครับลูก
ดับอ่ะดับ
อยู่ปหกเหรอ อ๋อ อ้าววันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์ มาดูสาวน้อยแล้วพรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหมนี่
ไปครับ
ไปคือเก่าเป็นอย่างคือได้มาแล้วลูกคือมานอนอยู่บ้าน
แม่อยากมาดูครับ
กับซื้อตามของนะ
โอ้แม่อยากให้มาดู ตกลงแม่หรือลูกชอบกว่ากัน
ไปด้วยกันนี่แหละ
แม่
ไปด้วยกัน
แม่ ถามแม่สิ ได้ติดตามช่อง
ดวงตังด้วยพูดกับ
ดีเจสาวน้ำยืนไหม
ลูก
ติดตามติดตาม
จริงอีหลีอยู่บ่เอ้ย ใส่ เดี๋ยวเอ้ยหันหน้ามาทางพี่มันยังชัดเอ้ยเอ้ยหันหน้ามาทางพี่
อันนั้นมันจะไม่โคเลยวันนี้
กำลังติดกำลังติดตามอยู่
โอ้นี่ติดตามแล้วใช่ไหม
ค่ะกำลังติดติดตามแล้ว
โอ้ติดตามแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว
นึกว่าจะให้เลยโอ้นึกว่าจะให้เลย
เอ้ยเล่า เอ้ยเล่าติดตาม เพจได้เข้าไปเบิ่งเนี่ยจะเทื่อบ่เพจ
ไปเบิ่งตลอดอะ
เบิ่งตลอดอยู่เนาะเพจก็เบิ่งตลอด
เขาเบิ้งเขาเบิ้งสาวน้อยเขาไม่ได้เบิ้งดีเจสาวน้ำยื
YouTube
น
ติดตามแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้นี่นะครับ
เออคือตามอย่างเดียว
มาตอนนี้ สิถาม
เอาทำมาใส่ตังค์ไปเยอะ
มีความประทับใจ สาวน้อยเนี่ยให้ว่าความประทับใจเกี่ยวกับสาวน้อยเอาง่ายๆ
ติดตามมาตั้งแต่ไอ้เบิ่งคลิปแรกที่ว่าอุ๋งอิ๋งไปสมัครหลังฮ้านน่ะค่ะ ก็เบิ่งมาตลอดเลยค่ะบัดนี้
ว่า
ไปทำงานก็ฟังตลอดเบิ่งตลอด
อย่าพอผมเลยผม
เป็นอย่างคือเบิ่ง
แต่มีคือกันละอ๋อถอยหลังมาก่อน
บ่รู้คือกันค่ะมักเสียง มักเสียงเพิ่นน่ะค่ะ
โอ้มักเสียงเพิ่น
น้องก็น่ารักนำล่ะค่ะ
ครับน้องนาฮักนำ
ค่ะ
ประทับใจหยังเอาในวงนี่
ก็ทุกอย่างน่ะค่ะ
ทุกอย่างเลย
ค่ะ ทุกอย่างเลย ก็ ก็หาโอกาสแบบว่ามัน อันใดมันใกล้ที่สุด พอดีอยู่ขุนหาญน่ะค่ะเนาะ มาเล่นอยู่กันทรลักษ์นี่ ตรงนี้ก็ใกล้สุดแล้ว
โอ้เอื้อยมาแต่ขุนหาญ
ค่ะ มาจากขุนหาญค่ะ
ขุนหาญมานี่ก็ยี่สิบกว่าโลเนาะ
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
บ่ไกล
ค่ะ
ก็หาโอกาสมาเบิ่งน้อง
ค่ะ <chuckles>
ติดตามแล้ว เดี๋ยวใช้สาวน้ำยืนมาแจกให้
เดี๋ยว
อะฮะ มี มีพี่คนหนึ่งคือกัน เพิ่น เพิ่นอยู่ อบต. เพิ่นว่าสิมาหาดีเจสาวน้ำยืนนี่ล่ะ
จับมือก่อน
บ่โอ
ทำงานนำกัน เพิ่นเป็น
้
จับมือก่อนแม่
นิติกร
โอ้เอื้อยทำงานอบต
แม่แม่
ค่ะ
แม่จับมือก่อน
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่
ครับ
แม่เตะมือก่อน
<chuckles>
นู่นนู่นดีเจนู่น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 
เพิ่นว่าสิมาหานี่ล่ะ
นู่นนู่นดี
ก็เลยโทร
บ่
เจ
บอกเพิ่นอยู่
บ่เดี๋ยวเพิ่นกำลังอัดคลิป
ไป
ค่ะ
รถเดี๋ยวครู่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เอื้อยเดี๋ยวให้แม่เจ้าเป็นคนมอบ
ยังบอกอ๋อ อ๋อยังอีกแล้ว
นี่ เพราะว่ากติกาเฮา
อ๋อตกลงจะให้ตอนไหนเนี่ยอุ้ม
ถูกเจ้าเจ้าเป็นพรีเซนเตอร์เจ้าต้องยืนตรงนี้
เพิ่นเว้าฮอดแต่ว่าดีเจสาวน้ำยืนตั้งแต่เป็นดีเจชุมชนพู้น เพิ่นว่า มื้อนี้
อ๋อครับ
ไปบ่เพิ่นว่า
เออแม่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 ไอ้ดีเจสามยืนน่ะผมเคย
อะฮะ
ตั้งตั้งแต่อยู่คลื่นหลัก
ฟังตั้งแต่ผมเด็กน้อยพุ่นน่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่คลื่นหลักจนมาจัดคลื่นชุมชนบ่
แม่
ค่ะ
แม่มานี่เร็วๆสต็อปก่อน
เพิ่นโอ้เพิ่นลากรถขึ้นรถติดลม
แม่
ขึ้นแล้ว
แม่เพิ่นจะเจอเจ้าแห้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าใคร
ติดตามอยู่นะคะ
สวัสดี ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ อัน
เปิดตัวก็เตี้ย
เว้ยเราเขาบริเวณตัวเดียวคนกระทัดรัดเนี่ยอันนี้
แน่ลูกแน่
อันนี้อ้วนขึ้นแล้วจ้าอ้วนคือกันอ้วนคือกัน
พอพอบอกว่าถือตามก่อนเด้อว่าใช่ผู้ใดวะ
อ่าจ้าจ้า
ไม่เอาถือตามเพิ่น
เอื้อยเราเป็น FC สาวน้อยเป็น FC
อ๋อบอกค่ะ
ค่ะ
เจ้ากดติดตามให้แล้ว
จ้าเป็น FC อยู่ทางใดค่ะอยู่บ้านใด
ติดตาม
อยู่ขุนหาญค่ะตำบลคานน่ะค่ะ
ไอ้แม่น้ำยืนใช่ไหม แม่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 บอกว่าแม่
จ้าจ้า
มีทุเรียนอยู่ภูเขาไฟน่ะ
ติดตามแม่น้ำยืนมานานแล้ว
อ๋อใส่ละมือนี้คือบอกมานำเนี่ยทุเรียน
มื้อนี้ ฝนมันยังบ่ทันอันนี้
ไหนโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้มา
บ่ทันสุกแม่นบ่
มาแม่
มันก็สุกแล้วค่ะ แต่ว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แม่เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้
บ่หลายน่ะค่ะ
อยู่สวนอยู่สวนอ้ายอ้ายว่า
แม่น้ำยืนมากดกล้องมาเด้อ
อ้ายว่าอ้ายว่าบ่ทันืสุกว่าซั่น
ต ดขันน้ำยืน
ไอ้ลา
นะ
มามาผมให้
ว่าบ่ทันสุกเนาะ
ถ่ายแหน่ถ่าย
สวนอ้ายอยู่ซ้ำตะล่มเนี่ยบ่ทันสุกเพิ่นว่ารุ่นแรก
อ๋อ อันนี้อยู่
เดี๋ยวบอก
น่ะไปแล้ว
อยู่ซำสิเหล็กแม่นค่ะแม่น
เดี๋ยวบอกเด้อคอยจะไปหาเจ้าใกล้
รุ่นแรกปีนี้เป็นสองรุ่นแม่นบ่คะคือกันบ่
ใกล้ๆกันแน่กอกันแน่เบิ้ง
เขาจะตัดอีกสิ้น
เป
ค่ะค่ะอ๋
เดือนเนี่ย
ิด
อจ้ะ
บนคือเตี้ยใช่ปะ
ถ่ายให้สูงเด้อผู้ถ่าย
จ้าจ้าจ้าเอาหาหกลูกก็เอาละ
เดี๋ยวสิส่งให้พี่เพิ่นเบิ่ง
ถ่ายให้สูงเด้อว่าซั่นคนโตเตี้ยถ่ายให้สูงเด้อจ้ะ
เอาไปคอมเมนต์เอ้น้ำยืนเด้อแม่แม่
เมื่อกี้
จ้ะ
เอามาไป
จ้ะ นี่เด้เพิ่นมากับไผ
เมื่อกี้ ลูกชายน่ะ ลูกชายสิไปโรงเรียนก็ยังมาอยู่นั่นน่ะ
เออลูกชายเพิ่นน่ะแม่ลูกชายเพิ่นน่ะ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
กติกาก็คือ
นะ
ยังไงเนี่ยกติกา
กติกา
ติดตาม
ยังไงก็ไม่
ก็คือ
เพจหรือติดตาม YouTube
แม่น FC หนูบ่
FC ค่ะได้เบิ่งคือกัน
ใส่เบิ่งให้หนูเบิ่งก่อน YouTube กด
เบิ่ง
กูอยากให้เบิ่งแห้ง
ติดตามหรือยังคะ
YouTube
YouTube เดี๋ยวดู
บ่ต้องถือก่อน
YouTube ก่อน
อ่า YouTube กดติดตามหรือยังเอ้ยมื้อนี้ใส่เบิ่งเบิ่งเนี่ยเป็นผู้ติดตามหรือยังบ่ทันติดตามก็ฝากกดเด้
แบบนี้
ใส่เบิ่งพิมพ์สาวดีเจสาวน้ำยืนเบิ่งค่ะ
เดี๋ยวไอ้พ่อพ่อ
อันเพิ่น
พ่อ
พอดีมีน้องมีน้องร่ำรวยนะคะมื้อนี้กระปุก
เออเดี๋ยวให้คุยกัน เดี๋ยวเรา
พารวย พารวย
ออมสิน
เดี๋ยว
น้องพา
อ่า
เราให้คุย
รวย
น้องพารวย
สาวน้ำยืนเนาะ
มูลค่า
อ่า
มูลค่าก็
บ่จักบาทดอกค่ะ แต่ว่าให้ด้วยใจ
บ่ มูลค่านี่คือ
เอ
อ่า
หลายหมื่นเป็นแสนได้นี่
อ
เพราะว่าแล้วแต่สิเก็บแม่นบ่
มูลค่า
แล้วแต่
แม่มูลค่ามันอยู่นี่
อันผู้นี้ผู้ใดนี่คือได้มาซอยดีแต่จัก
มูลค่ามันอยู่นี่
เห็นไหม
มาตัดใจนี่
เห็นนำกันอยู่หน้าปั๊มน้ำมัน
FC คือกัน
เอาบอดี้ Fc ว่าดีเอฟ
เจ้าคือดีแต่
ซี
เป็นตัวตัวใดคะนี่
อาจจะมาถือซอยเพิ่นนี่ล่ะจ้ะนี่
สงสัย
เมื่อกี้ที่กดนั่นไง
แหละ
เมื่อกี้ที่กดอะ
อ้าวลองลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองดูซิกดติดตามหรือยัง
อ่า เป
คนิใน YouTube
ดเพิ่นแล้ว
มี
ยังอ้าวกดเลย
อ่าน่ะเห็นบ่
แต่ส่วนมากจะตัว
บ่ทันกดก็กดปั๊บเลยนี่ตัวโอ้ยเป็น FC แล้ว
<laughs>
เพราะว่า
ใช่
ใน
ส่วนมากจะดูแต่
ดังก่อน
ในเฟ
ใน
อันนี้
ซบ่ในเฟซได้กดติดตามบ่
คอมเมนต์นำหมด
เออดู
คะ
ติดตามแล้วโดน
ในเพจ
คอมเมนต์
ใส่
แล้วค่ะ
คอมเมนต์ด้วย
เบิ่งเอาฉลอง
คอมเมนต์ด้วย
ตอนนี้บ่ฮู้ว่าเท่าใดแล้วเนาะค่ะ
โอ้บ่ติดตามแล้วอีหลีฉลอง
โอ้เป็นหนึ่งแสนแล้ว
คอมเมนต์ด้วยพ่อ
หนึ่งแสนผู้ติดตามอ่าน้องอะไรครับนี่น้องหยังลูกน้องน้องกีตาร์น้องกีตาร์เอาบ่ลูกกระปุกออมสินเอาบ่
ตั้งแต่ ตั้งแต่ อยากได้บ่ลูก
เอาบ่อ่าบ่อยากได้ว่าซั่น
เป็นหยังลูก
บ่อยากได้
ไอเราก็อยากจะให้อยู่แล้ว
บ่ บ่บ่ได้แจกดอกค่ะซั่นลูกบ่เอามีมีผู้ใดมีน้องบ่ลูกอยู่บ้าน
ยังไงแหละ
บ่มีครับ
เขาก็อยากให้
บ่มี
ลูกชายโทษลูกชายเดียวพี่น้องเอ้ย
โอ้
เขาน่ะก็อยากให้อยู่
ม่วนฟอดบัดตานี่
อ้าว
แล้วเขา
ให้
อ่ะ
เมื่อยอ่า
แม่ก็ได้สั้นแม่เพราะว่า
แม่เอาอยู่บ่แม่
อ่า
แม่
เอาค่ะเอา
เอาวะอ่า
แม่
อ่าแม่เอา
ไปหยอด
อ่าอ่า
ลูกชายบ่เอาคุณแม่เอาเอาไปให้ลูกให้หลาน
อ่าเอา
น้องพา
ก็ได้เนาะ
ลูกเอา
รวย
แม่เนาะเอา
เอาลูกเอา
น้องพารวย
เอาให้คุณแม่ก็ได้ถ้างั้นอ่า
อ่าให้ลูกรับ
ขอบคุณนะค
คร
ขอบคุณ
ให้ลูกรับัอ่า
บนี่เข้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้กูกี่ขัน
เข้า
ถือว่า
ถือ
หลักเกณฑ์ เข้าหลักเกณฑ์หมดทุกอย่าง
อ่าอ่านี่เด้อจ้ะ
ขอบคุณมากมาก
เอ
เข้าหลักเกณฑ์เข้า
เข้าตามเกณฑ์
้
ตามเกณฑ์ คือพูดความประทับใจด้วย
เป็นผู้ติด
เ
ไอเฮา
จ้ะ
ป็นผู้ติดตามช่อง
ก็กี่ขันถือเนาะ
ปิดคลิปไปซื้อแตงโมตั้งอะไรหลายๆ
ด้วย
อ่า
อย่าง
เออ <chuckles> ของแท้
อีกแล้ว
ของแท้
เดี๋ยว เอาไปเบิ่งเอา
อันนี้น้องผ้าด้วยว่าซั่นนะ
เออ
ค่ะโอ้
คะ
หมดยัง
สิ่งรวยๆเนาะค่ะเนาะ
เอามาให้ให้ลูกให้หลานก็ได้เนาะแม่เนาะ
เป็นนาทียัง
ค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ฉลองหนึ่ง
หนึ่งแสนแล้วดูตั้งแต่
หนึ่งแสนผู้ติดตามทางเพจ
ทางเพจครับ
สี่ห้าหมื่น
เอ้ย
ทางเพจ
จ้ะ
ไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาดูไอ้ผู้ติดตามนานแล้ว
ไม่อยากคอมเมนต์ว่ะ
ขอบคุณ
แล้วเขาเป็น
แสน
หลายๆ
ไปแล้ว
แล้ว
ค่ะแสนแล้วแสนมึงว่านมือก้อน
ไปเท่ๆเลย
แต่
เลยค่ะ
แม่
คนแสนเร็วมาก
แม่
จ้ะ
ทางทางเพจแสน
แล้วเป็นวงก่อนได้เจอก่อน
ย้อนอีหล่าย้อน
แล้ว
เป็นวง
อีหล่ามีแต่ FC อีหล่า
ทางยูทูบสองแสนกว่าแล้วครับ
ปิดวงก่อนพ่อ
นี่บ่เคยฟัง
อา
พ่อเป็นวงก่อน
หมอลำเลยหมายถึงฟัง
จ้ะ
ได้เจอ
อยู่แต่ว่าบ่เคย
ไปเท่ผมอ่ะ
วงใหญ่ๆนะคะ
แม่นบ่คะ
มาติดตามอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ
อ๋
เราเป็นหยังล่ะคือมาติดตามอุ๋งอิ๋ง
อเจ้าหน้าที่กำลังมาว่าผมอันนี้
บ่รู้คือกัน
อาเรา
เรื่องนี่
เลยประทับใจจัง
ปั๊มแล้ว
สวัสดีค่ะสาวน้ำเย็น
นี่ผมกันตายไปแล้วเนี่ย
เออเราปั๊ม
ตัวนี้ว่า
สองอันเลย
<chuckles>
แม่นค่ะแม่
ไม่โอ้
เบิ่งจะตาย
เอาแม่แม่เป็นคลิปครบยังเป็นนาทียัง
จ้ะ
ครบยังเป็น
อ๋อจ้าจ้า
ให้ให้แม่เป็น
จ้า
อ่าเนาะปิด
จ้าจ้าเอา
อาเนาะคลิป
คลิปหน่อยมาเนี่ย
ขอบคุณได้หลาย
นี้ทีม
เป็นคลิป
ค่ะแม่ค่ะใส่ถุงคือ
ไทยก่อนอ้าว
อ่าเป็นคลิปให้หน่อย
บ่เอาถุงมาให้แม่ใส่
ถุงนู่นเดี๋ยวไปเอามาถุงอยู่พุ่นน่ะ
เป็นคลิปเลย
อ่าไป
อ้าว
เป็นคลิปก่อน
ไป
อากีตาร์ปิดคลิป
สวัสดี
จ้ะขอบคุณ
ได้ไหมลูกปิดนะ
และ
ขอบคุณ
ก็
ขอบคุณ
ก่อนอ่าเป็น
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
คลิปก่อนแล้ว
ยังมีอีกห้าตัวด้วยนี่น้องพา
ขอบคุณดีเจสาว
ขอบคุณครับ
รวย
น้ำยืนแล้วก็
ขอบคุณครับลูกอ่า
อ่ะขอบคุณคร
อยากได้อยากอยากได้เสื้อนะเสื้อทรงเจ็บทรง
ับลูกขอบคุณ
ขอบคุณดีเจสาวน้ำยืนนะครับ ที่มอบอ่า
ครับ
น้องพารวย
เออเก่ง
น้องพารวยอ่า
น้องพารวย
ครับ
ให้
คันเก็บเต็มรวยอีหลีลูก <laughs>
ถ้าเก็บเต็มนี่รวยอีหลีได้ลูกจ้ะเอาขอบคุณได้หลาย
ใจหมดเลย เอาเป็นคลิป
อาขอบคุณ
ค่ะที่
เอาไหม
ครับ ครับๆ
ไปไปเอาเอา